สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่เป็นกระบะแคปยกสูง คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan Navara Black Edition Cab นะคะ สองจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ จดปลายปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีขาวดำสวยๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำสามชั้นเลยนะคะ ตัดขอบด้วยสีดำสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้นิสสันนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้าได้แม็กขอบ สิบแปด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ล้อแม็กสวยๆมาให้มีดิสเบรกมาพร้อมเลยนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะมือจับของเขานะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในของเขาจะได้เป็นระบบออโต้มาให้มือจับแบบโครเมียม ช่องด้านล่างนะคะ ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ ปุ่มเปิดถังน้ำมันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลสวยงามแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นแคปเปิดข้างมาให้ นี่เลยนะคะ แคบบทเปิดข้างในส่วนของผู้โดยสารก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง แอร์หลังมาพร้อมด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานเลยนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะยางเดิมนะคะไม่เสื่อมสภาพนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ยางเดิมๆไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มาดูในส่วนของรอบตัวรถกันเลยนะคะแม็กไลเนอร์ก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มือจับจะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ กันชนด้านหลังจะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า สติกเกอร์ Black Edition นะคะ สติกเกอร์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะแคปนะคะ ราคาถูกผ่อนสบาย ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan Navara Black Edition นะคะ Cab สองจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า จดปลายปี สองพันยี่สิบ นะคะ สีขาวดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถและเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุดยางตัวน็อตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่องแห้งๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา สติกเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Nissan Navara Black Edition นะคะ สองจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ จดปลายปี สองพันยี่สิบ ได้เป็นสีขาวดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่เพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ เพื่อห้ามพลาดนะคะรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ